ณ มหาลัยแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ฮึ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  หี
ทำอะไรน่ะ
นี่พี่ ช่วยอธิบายเรื่องหนี้นอกระบบกับในระบบหน่อยดิ
แล้วทำไมพี่ต้องบอกด้วยล่ะ
เอาน่า รีบบอกมาเถอะ หนูไม่รู้เรื่อง
ก็ได้ก็ได้ ฟังดีดีล่ะ
เงินกู้นอกระบบ คือการที่ผู้ให้กู้เงินนั้นไม่ได้อยู่ในระบบสถาบันการเงิน ซึ่งถือว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย และกระทรวงการคลัง ว่าง่ายๆ คือเป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ที่มาให้เงินคุณ แบบไม่มีระเบียบอะไรที่สามารถบังคับหรือควบคุมคนเหล่านั้นได้ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดปัญหาตามมา นอกจากนั้นเงินกู้นอกระบบหลายรายยังพัวพันกับการฟอกเงิน และการกระทำผิดกฎหมาย เช่น การพนันหรือยาเสพติด ส่วนหนี้นอกระบบ ก็คือหนี้สินที่เกิดจากการกู้เงินนอกระบบมาใช้จ่าย จนกลายเป็นหนี้สินติดตัวนั่นเอง โดยสามารถแบ่งหนี้ออกเป็นสองประเภทได้ดังนี้ หนึ่ง หนี้ระยะสั้น หนี้ระยะสั้นหรือหนี้รายวัน มีหลายรูปแบบ เช่น เงินสด ทอง หรือสินค้าอื่นๆ มีการเก็บเงินดอกเบี้ยรายวัน โดยบวกทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไว้ด้วยกัน สอง หนี้ระยะยาว หนี้ระยะยาว เป็นการปล่อยกู้ระยะยาวมากกว่าหนึ่งเดือนขึ้นไปจนถึงรายปี และเก็บดอกเบี้ยรายเดือน จนกว่าจะมีเงินก้อนมาใช้คืน กรณีที่ยอดเงินสูงมาก จะมีการใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันสำหรับเงินกู้นอกระบบ เช่น โฉนดที่ดิน
เงินกู้ในระบบคือ การกู้ยืมเงินผ่านสถาบันการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการไปกู้ที่ธนาคารด้วยตัวเอง การใช้เงินจากบัตรเครดิต การขอสินเชื่อบ้านและสินเชื่อรถ ซึ่งหนี้ในลักษณะนี้กฎหมายจะมีการรองรับว่ามีการกู้หนี้ยืมสินจริง มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยที่เป็นไปตามกฎหมาย และหากผู้กู้ทำผิดสัญญา ไม่ยอมผ่อนชำระหนี้ตามที่กฎหมายกำหนด ย่อมถูกดำเนินคดีแพ่งได้ ลักษณะของหนี้ในระบบ ระยะเวลาอนุมัติสินเชื่อ อาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลและเอกสารประกอบต่างๆ เช่น บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือน เป็นต้น และบางสินเชื่อก็สามารถทราบผลอนุมัติได้รวดเร็วเช่นเดียวกัน หนี้ในระบบจะระบุเงื่อนไขในการปล่อยกู้อย่างชัดเจน เช่น อายุ เงินเดือนรายได้ แหล่งรายได้ ระยะเวลาในการทำงาน เพื่อประเมินความสามารถในการชำระหนี้ อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมของหนี้ในระบบ ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดเพียง ยี่สิบถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เมื่อผู้กู้ชำระหนี้ล่าช้าหรือไม่สามารถชำระหนี้ได้ ก็สามารถเจรจาประนอมหนี้ได้ สัญญา สัญญาถูกกำหนดชัดเจนและมีกฎหมายคุ้มครอง ผู้ให้กู้คือธนาคารหรือสถาบันการเงินภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย
อ๋อ มันเป็นอย่างงี้นี่เอง เริ่มเข้าใจละ
เข้าใจจริงปะเนี่ย
เออพี่ เงินกู้นอกระบบกับในระบบต่างกันยังไงเหรอ
นั่นไง พี่ว่าแล้ว เฮ้ย
ความแตกต่างระหว่างหนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบ หนี้นอกระบบ หนึ่ง ผู้ปล่อยกู้เป็นประชาชนทั่วไป หรือเจ้าของธุรกิจผิดกฎหมาย สอง ไม่มีกฎหมายคุ้มครอง สาม ไม่มีอัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมที่ชัดเจน ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้กำหนด สี่ มีขั้นตอนในการขอกู้ที่ง่ายกว่า รวบรัดกว่า ได้เงินเร็วกว่า ห้า ไม่สามารถประนอมหนี้ได้ หากผิดนัดชำระหนี้ บางรายอาจมีอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้กู้ได้ หก การรักษาข้อมูลส่วนตัวของลูกหนี้ไม่เป็นระบบ เจ็ด เงื่อนไขรักษาต่อลูกหนี้ ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้เป็นผู้กำหนด หนี้ในระบบ หนึ่ง ผู้ปล่อยกู้เป็นธนาคารหรือสถาบันการเงิน สอง มีกฎหมายคุ้มครอง สาม อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมต่างๆ ชัดเจน สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สี่ การอนุมัติสินเชื่อที่ใช้เวลานาน ห้า สามารถขอเจรจาเพื่อประนีประนอมหนี้ได้ หก มีการเก็บข้อมูลลูกค้าเป็นความลับตามกฎหมาย เจ็ด มีสัญญาที่ชัดเจนและเป็นธรรม มีหลักฐานที่ชัดเจน การกู้หนี้ในระบบจะทำให้เราได้รับความเป็นธรรม มีความชัดเจน และมีกฎหมายคุ้มครอง แถมยังมีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่น้อยกว่า และความปลอดภัยกว่าการกู้นอกระบบเป็นอย่างมาก
อือหือ เข้าใจชัดเจนเลยล่ะ นอกระบบนี่อันตรายใช้ได้อยู่เลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ ถ้าเราจะกู้ให้เรากู้แบบในระบบดีกว่า จะดีกว่านี้มากถ้าเราไม่ไปเป็นหนี้ใครเลย ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแบบเข้าใจจริง ๆ เลยล่ะ ขอบคุณนะที่อธิบายให้น่ะ
ไม่เป็นไร
งั้นไปแล้วนะพี่ ถึงเวลาเรียนแล้ว
บาย ตั้งใจเรียนล่ะ